ไปให้ช็อกโกแลตผม วันนี้ผมเอามาคืนครับ เชิญครับ
วันนี้ มีคนนึงเขามาไม่ได้ อาจจะเป็นครูปุ้มหรืออะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็แบบฝากว่า ฝากมาให้กำลังใจ
ยังไม่ทันพูดเลยว่าใคร กรี๊ดนำหน้าไปสัก10 โลแล้ว
แฟนคลับคชา alert มาก พี่ก็เลยทำหน้าที่ เป็นคนมามอบแทนจาก เออ โอ้ย จากใคร อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ เดี๋ยว พอแล้ว เอาล่ะเราต้องสงบสติอารมณ์นิดนึงเดี๋ยวคอนเสิร์ตมันเพิ่งเริ่มเดี๋ยวเสียงหมด จากน้องเต๋า
เดี๋ยวก่อนขอ พูดหน่อย เล่นกรี๊ดกันขนาดนี้ไม่เหลือช่องให้พูดเลย ก็ต้องขอบคุณ เต๋าแล้วก็ขอบคุณพ่อด้วยนะครับที่ส่งดอกไม้มาให้นะ ก็ได้ข่าวว่าตอนนี้อยู่เชียงใหม่ครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวฝาก น้องไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
จีบกันอยู่ได้
ก่อนไปขอฟ้องก่อนครับวันนั้นไปสยามเด็กเล่นนะครับพี่คนนี้แกล้งผมครับ
คชา รีบไปก่อนที่พี่จะไม่ไหว